ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง ด่าน ช่องเม็กนะครับเป็นชายแดนระหว่างไทยกับลาว
เงินแปดบาทยังไม่ให้เขาใช่ไหมเอาเงินแปดบาทไปให้เขาค่าถ่ายอยู่ในนี้เขาเอาเงินแปดบาทค่าถ่ายใช่ไหมคะ
อันผมผมผมออกให้คนละแปดบาทแล้วทีนี้ก็เอาคืนผม
เอาดิโอเคเคลียร์แล้วเอาที่นี่แจกกันคืน อาท้ายแปดบาทที่หลายชื่อไว้
มากเลยค่ะ จะเป็นลมแล้ว กลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วค่ะ
กลับบ้านแล้วครับกลับบ้าน กลับไปเยี่ยมญาติ
สวัสดีค่ะ
กลับไปเยี่ยมญาติครับกลับกลับไปยามพี่น้อง ตลาดช่องเม็ก ชายแดนไทยลาว ตรงข้ามกับแขวงจำปาสัก เมืองลาวครับ การค้าขายสัตว์ป่า คุ้มครองก็ยังมี อยู่เยอะในชาย
อย่างนี้ใครเขาจะมาบอกเหรอ
น่าจะปิดไป
มันอาจจะเปลี่ยนวันต่อวันกัน
แล้ว ถึงมีอะไร
พี่น่ากินแก่กันนะ
ต่อให้กูอ้อมเอา
ต่อให้กูไปแวะซื้อลูกชิ้นก่อนเลย
กินลูกชิ้นก่อนเลยครับ
อันนี้ก็คือกำลังบันทึก
ซื้อแล้วต้องกินนะครับ
ไม่ไม่กล้ากินหรอกอะไรไม่รู้เลย ผมไม่กล้ากินได้แหละ
ถ้ากินแล้วมันต้อง
หน้าผมสิบห้าแต่อายุจริงๆผมสามสิบแล้วครับ ตัวเล็กเฉยๆวันนี้
ตอนนี้ก็เดินทางกลับสู่บ้านเกิดแล้ว หลังจากที่ไปเยี่ยมพ่อแม่พี่น้องมา กลับสู่บ้านเกิดเมืองไทยแล้วครับ
รถอยู่ที่เดิมเด็กๆรถอยู่ที่เดิม
ยังมีอารมณ์มาทักเหนื่อย
อ้าว
ถ่ายวิดีโอถ่ายรูปมี
วิดีโอ
วิดีโอ เขื่อนสิรินธรนะคะ Hello I'm here สิรินธร บนบน โอ้ย
ตอนนี้กำลังมาแวะทานข้าวกลางวันก่อนกลับ Sarakham ที่เขื่อนสิรินธรครับ ตอนนี้เดินทางมาถึง วัดหนองป่าพง ปล่อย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 บุ๋มให้ลุก อ่ะลุกลุกลุกไม่เอาลุกลุก ปัดมือปัดมือปัดมือ
แต่ถ้าอุดรอ่ะอร่อย
ที่กินก๋วยจั๊บอุบลนะมีไหมอยากรู้จริง
ถามว่าคนนี้ทำอะไร
เราไม่ได้ไปกิน
ๆขายที่ไหนก๋วยจั๊บอุบล
นี่คือใครหันหน้ามาหันหน้ามา
อยู่กรุงเทพไปขายลาบ Sarakham เลย
หน่อย
สิงปอ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่วัดหนองป่าพง จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เพื่อนๆก็ชมบรรยากาศรอบๆของพื้นที่นี้ได้เลยนะคะ นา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 
ตึมตึม
ขอน้องไก่เลยค่ะ น้องไก่ น้องไก่ ขอเสียงพี่อ้นนะคะ
สามโหนะคะสามโหค่ะ
เจโอนอุ้มมันเต้นอยู่คนเดียวข้างบนเนี่ย
ไหนบอลงมาเดี๋ยวมันเต้นเรียกกูบอ นี่หนึ่งผลิตภัณฑ์กับหนึ่งตำบลแค่ก็ดี
เอา โห ให้น้อยฉันลองโชคหน่อยบ้านเราโชคดีเอาโหกันให้นานๆฉันลองหมู่บ้านคนดีโชคดี โห โหกันให้แรงๆเมื่อถึงวันแต่งค่อยมา ที
แฟน
ของมีกดจัง
บาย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 
น้องโชคดี